มากเลย
เอาเหรอ
สวย
เด็ก
สวย
นี่เป็นงานแบบงานก็เลยแต่งหน้าแต่งตัว
เด็กเขิน
แต่นาน
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูเด็กอ่ะเอ็นดูมันด้วยแหละนะ เออ อุ้ยน่ารักอ่ะลูก ดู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 ตัว
ฮะ นั่งไอ้นี่มาลูก นั่งวีเอ้ยนั่งอะไรวะนั่งมอไซค์
ขอถ่ายกันนะ เราบอกฉันบอกแล้วจะอยู่ตรงนี้เหรอลูกหรือว่ายังไง
นี่มาเรายืน
คนไทยก่อนไปล่ะ
หรือว่าหนู
คุยเขารู้
อะไรนะ
โอ้ไม่มาถ่ายก็มา ไม่ค่อยมา
ใช่รักชัน
รัก
รักชานนท์ครับ
แล้วพี่จะโหจะลางาน
สวัสดีครับเอาแล้ว พี่คนนี้ spoil หนูให้ฟังนะลูก
แต่พี่หมอ
ใช่
เป็นคนนิ่งๆเงียบๆแบบว่าพูดน้อย
ดูจากหลักฐานแล้วไม่น่าจะนิ่ง
ผมผมเป็นคนขี้อายไง วันนี้แบบออกงานสังคมก็
อืม
นิดๆหน่อย
อืม อย่าพูดเยอะกับเราอยู่
อ่ะได้เลยค่ะ อ่ะได้เลยค่ะเราถ่ายก่อนเลยค่ะ พี่จินชอบคนไหน เขาอย่างเดียวหรอ
โป๊กออกมาแล้ว
ได้หรอ
จบแล้ว
ถ่ายถ่าย
อันแน่เราอะนะ
ถ่ายใครคือเรื่องหนึ่งชอบใครคืออีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
อาจารย์
ทุกคนก็แบบ
น่าจะเป็นแบบของสปอนอะไรหรือเปล่าเป็นแบบเออแบบ อันนะ
ไอ้คนที่ไปหาผู้ชายเขาจะที่สนามบินเขามา ไอ้คนผู้ชายที่มาสนามบิน
อืม
เขาไม่รู้พี่บอกเขาหน่อยดิ พี่ครับลืมหูดสิลืมหูดซี
ไม่เป็นไรฉันขี้เกียจบอกปล่อยเขาไม่ต้อง
หัวเขามันออกเป็นสีแดง
เธอเดินไปบอกน่าจะง่ายกว่าไหม
ไม่บอก
อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะเวลาเวลา
ได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ดูดิ
เอียโปยะเอียโปยะ โปยะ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 อีดิโปยะ โปยะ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 อีดิโปยะ
我觉得他的问题就是就是我想要考日本
妈咪
เสือเสือ
ไหนเรียกว่ามีสิลูก
资源很少，就是考我我想要考，因为住到太难了，就是真的要
อีดิโปยะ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 
真的要
ดูดูดู
อีดิโปยะ
就温习，
โปยะ
ดูยายออมทำเลยออมทำ
เหมือนเด็กน้อยอ่ะ
ก็เด็กน้อยจริงๆไม่เป็นไรค่ะ โพพี่โบมเท่าไหร่ เนี่ยเหมือนเด็กน้อยมาก
สามขวบอะลูกสามขวบ
ดูดูดู ดูนี่ดูถือ ถือโคตรเก่งเลยอะโฟ
ดูมันหมามีหมามีมากมันปิ๊บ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 
โอ้โห ดูดิ
ว้าว
จริง ยอมยอม
ไอ้อ้อง ได้ลูก
หัวโจกไปละ ตรงไหน
นั่นนั่นอ่ะมันมาอย่านะอย่านะ
โพว่า
ส่วนโพมากเออ
จริงเหรอ
ยายออมสินยายออมสิน
ไป
เขาเห็นเธอแล้ว
คนเดียวเหรอ
เขามา
โป๊ก
มากับโป๊
เขามาเป็นคู่เหมือนเราแหละ
เออ
ออมบุ๊ก
ไว้
เล่นเรือแม่งเลย
โอ้โห
ได้หมดแล้ว
โป๊กโป๊กรับของได้ใช่ไหม เนี่ยกั้งกั้งฝากมาให้ เออ น้ำส้มกินน้ำส้มอยู่ใช่ไหม ขอขอขอกิฟให้กั้งหน่อย
ขอบคุณที่กั้งมากนะครับสำหรับน้ำส้มเพชรของผม ชอบมากเลย
เด็กน้อยมากลูก
ก็ผมไม่เจอพี่กั้งนานแล้วอยากเจอมากๆพี่กั้ง
เฮ้ย
เออวันนี้อะไร
ครับ
เดือน
อะไรนะคะ
สองวันเลยเหรอ
เดี๋ยวใครดูเด็กน้อยมาก
มันพร้อมครับ
จะสนุกนะ
สองวันเลยเหรอ
อืม
ได้ได้
หนีจ้องตาสิ
แต่จริงก็
กั้งให้กั้งก่อน อ่ะกั้งเร็ว
ยังไงพี่ก็สนับสนุนโดมโดมโฟมนะ
พอกินน้ำส้ม
โดมโฟหรือโฟโดมครับ
โดม
โดมโฟม
แต่เมื่อกี้พี่นักข่าวบอกโดม
เขาไม่ได้เจอแบบที่พวกเราที่พวกฉันเจอไงเขาจะรู้ได้ไง แต่เธอชอบอะไรอ่ะ
ไม่ผ่าน
เธอเธอชอบแบบไหน
เป็นรู ได้หมด
เหมือนพาเวลพูอ่ะ
แต่มันเหมือนพาเวลเธอ กล้ามปูอ่ะ
เย็นมันเย็น
หล่อจังเลยอ่ะ
ลูกฉันอะตัวกล้ามแค่นั้นนิดเดียวอ่ะ
แต่เขาไม่ยอมรับไง
อืม
เขาไม่ยอมเป็นโดมโฟ
ทำไมไปเล่นดนตรีไม่ชวนเลย
เอออันนั้นฉันไปดูเขาเล่นดนตรีด้วยนะ
ร้านส้มต
ก็นั่นไปกันได้ไม่บอก
นี่ไง เธอบอก
ำผมเล่นอยู่แล้ว
เธอบอกเขาได้นะว่าให้เขาไปได้นะ
ร้านไหนอ่ะร้านไหน
เอา
เอาไปกินด้วยกันเหรอ
ดูเด็กๆมาเลย
จอจออ่ะไปพักก่อนนะ
ผมทำงานแล้ว
เออ
เหงาแล้วลูก ไม่รู้จะตากใครแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อันนั้น
เอาแล้วหนูเริ่มจ้อจี้แล้ว
ไม่รู้จะคุยอะไรเลย
เวลาหนูอยู่เฉยๆหนูแบบคือแบบใช่เลยเท่เลยเลยแบบแต่พอหนูจ้อจี้แล้ว
อยากขยับ
ว่าห้ามพูดเนี่ยไม่หรอ
อุ้ยอยู่กับ
ถ้าอยู่อยากได้แบบเท่ๆอะยูยูยืนเฉยๆแล้วแบบยูจะดูเท่มาก
ที่ไหนอ่ะ
แต่ถ้ายูอยากได้แบบว่าใครขำอะไรเงี้ยยูก็เต็มที่ในแบบตายยูเลย
ขายหล่อ
ขายหล่อ
แล้วผมควรอยู่เฉยๆว่าแบบ
ทุกวันศุกร์
ไม่เธอ
ทุกวันศุกร์เหรอ
เธอได้หมด ถ้าเธอจะเป็นแบบ ถ้าเธอยิ้มยิ้มเธอก็จะออกแนวคิ้วๆหน่อย
เอาเอาจริงๆ
แต่จริง ๆ มันจะออกแนวแบบ เอ่อ bad bad boy นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ bad ขนาดนั้นแบบแบบว่า อืม
แบดกว่าเนี่ย
ไม่แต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 ่เกียร์สายตาจ้องจะมาใน bad แล้วเนี่ย
หนึ่งทุ่ม
จะไปดูเขาเล่นดนตรีมั่งเปล่า
ดูดูผมดูเขาไลฟ์สดบ่อย
พี่ดูพี่ดูตลอดเลย
พี่ดูบ่อยใช่ไหม
แต่ว่าพี่อะไปกินแล้วไง
แล้วแล้วพี่เปย์เปย์ของขวัญให้เขาไหม
อ๋อที่บอก
โอ้โห
นิดหน่อย
นิดเดียว
นิดหน่อย
เขาเดินมาถามว่าเขาเดินมาถามว่ามาทำอะไรคนมันจะได้
เธอดูนะเธอดูนะ
ตีมากเลยนะ
เธอดูเธอดูทรงนะ
เมื่อกี้บอกว่าถ้ากระโดดนี้บอกตัวนะ
เธอดูทรงนะเนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วโดม
ครับ
ตรง
แฟนเก่าคน
เชื่อพี่
แล้วมีมีออมออม
เยอะมาก เยอะมาก
ถูกครับ
ในเรื่องอาจจะโฟกโดมใช่ไหม แต่นอกเรื่องพี่สนับสนุนโดมโฟกโดมใจ ชอบใช่ไหมถูกใจใช่ไหมล่ะ
พี่โดมคนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเปลี่ยนคนใหม่เขาขึ้นมา
นามินามิ
เฮ้ยแล้วถุงนี้เล่นไหมถุงนี้เล่นปะโฟกถุงนี้เล่นเปล่า
ไม่ไม่
เอาเอา
ไม่ไม่
หูดับหูดับเออหูดับโฟกถุงนี้เล่นไหมถุงถุงนี้เล่นปะ
ศุกร์นี้ไม่เล่นครับอีกทีปีหน้าเลยครับ
เอ้าปีหน้าก็ปีหน้าไม่เล่นมึงจบ
ว่าเขาเขาปิดร้านไปเที่ยว
อ๋อไปร้านไปเที่ยว
โอเค
ไม่เล่น
ยืนซ้อนๆกัน
ปีใหม่ไม่รู้เลยอ่ะ
ไปเล่นไปเล่นละ
อิมพอร์ตเที่ยว
เอาไปแช่กินที่บ้านนะซื้อมาแล้ว
เข้าได้เลย
โอ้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 
แต่อ้อนพี่สาวหน่อย
น่ารักจังเลย
ชอบไหมเราเลือกมาเข้ากับเสื้อเลยอ่ะ
มามิมามิ
พี่ว่าโฟกโดมเหมือนโดมโฟกล่ะ
โดมโฟก
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม ปิ๊บปิ๊บไปแล้วหนูอ่ะ มันปิ๊บปิ๊บเสียงปิ๊บปิ๊บออกมาตลอดเลยอ่ะ
ดูมาดูหนังเลยครับ
ไหนขออ้อนพี่สาวหน่อย เสียงเบา
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
อ๋อได้ได้ได้ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อชื่อโฟกครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่ว่ารักคนใจ
มาแล้วหนึ่ง
มาเพลงเลย
ขอขอเปลี่ยนเป็นพี่สาวเราเลยปะพี่สาวพี่สาวค่ะ
พี่สาวครับ
อ่อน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 
พี่สาวครับ
ขอเสียงสามขอเสียงสาม
พี่สาวครับ
อันนี้เขินไง
แต่เราไม่ใช่พี่สาว
มีสไปซ์ยังสไปซ์อยู่หรือเปล่า
อุ้ยใช่
นี่
ถ้ากระโดดหัวรู้เลยใช่เขียนด้วยมีชื่อด้วย
ปึ๊บกระโดดปึ๊บชาร์จชาร์จ
อ๋อวันนั้นล่าสุด
ล่าสุดคือพื้นที่มันจำกัดเอาแค่นี้พอ
เจอของมากกว่า
อย่างงี้
ถ่ายอยู่
ยังไงนะครับ
ทำแก้มมังป่อง
แล้วแบบเป็นวันหยุดก็เลยบินมา
อันนี้อมข้าวเนี่ย
มันสวยมาก
มาเขาดาวที่นี่เหรอ
ร้อนในร้อนใน
ร้อนในเหรอ
ไม่เขาบอก
เออฟันแตกฟันแตก
มีฟันแตกด้วยพี่
ใช่ใช่ใช่ทำดีฟันแตกไว้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาหมูติดฟันอย่างนี้
อันนี้คืออะไร
หมูติดฟัน ไม่ใช่ต้องกัดกะลักกะลักเออ
มันมีมันมีห้ามมันมีห้ามหมูติดฟันด้วยครับ
ห้ามทำไงอ่ะ
นี่พี่เขาบอกห้ามหมูติดฟัน
ได้อีกหนึ่งโมเมนต์
อืม
สอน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 
นี่เขาบอกมีห้ามหมูติดฟันทำไมครับพี่ห้ามหมูติดฟันมันดูติดอะไร ดูไม่ใช่อ่ะ มีมุกไหมมีมุกไหม
โมไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
พูด
ไม่ต้องมายืนข้างหลังเรา
ครับ
ฮัลโหลครับโฟครับ
โคไหนเนาะ
ก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีเรากันที่ยากมากฝากด้วยครับ
ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นโด
ยังไงก็น่าจะเป็นของเรา
มองหน้ากันหนึ่งกลุ่มมองหน้ากันหนึ่งกลุ่ม
คือดูสัดส่วนก็รู้แล้ว
ตะคริวจะขึ้น
อะไรฝากด้วยนะครับ
เออไว้สวยสุด
อันนี้คืออายุเท่ากันเท่ากันเหรอ
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ไข่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
เออ ใกล้ๆกัน
แต่คือ
คืออะไรดีอ่ะ
คืออะไรดี
น้องออมน้องออมชื่ออะไรครับ
เออ
ไม่ใช่ชื่อไมค์เหรอคะ
ไม่มาอะไร
ไมค์กูดบอยของหมมีค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ได้ถ่ายโอ๊ย
จะจำไว้นะ
ห้า
ไว้ใน my heart เสียง
ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่ดิ
เอ๊ะแกเล่นดิ
ไม่เอาเล่นเอง
เอ้า เอาใหม่น้องออมน้องออมดูหรือยังครับ ดูอะไรหรือยังครับ
ดูดูอะไรเหรอครับ
ดูดูอยู่ไรมาหมีครับ
ดูแล้วมุกที่สองดูอยู่แล้วมังหมี
ผมตอบเขาไหม
ไม่ ไม่เหมือนที่คิดไว้
ผมผมจะได้ผมจะได้ตอบไงตอบ
ไม่คือถ้าเป็นโพลแบบโพลแฟนสาวอะ
ถ้าเธอจะเล่นถ้าเธอจะเล่นกลับก็ได้
ถ้าเป็นโพลแฟนสาวมันจะแบบ do you like me ใช่ไหมแต่เราเป็นมัมหม
มีใช่ไหมแต่ว่ามันดูอยู่แล้วมาหมี
ี
แล้วแบบนี้ maybe
เออเอาอีกแล้วไปเลยตายแล้วเบบี้
เอาอีกแล้ว
maybe
คุณเหนื่อย ช่วยด้วย
เอ้าเรามันเป็นพวกแบบความไม่แน่นอนอะ อะไรที่มันแบบว่า yes no okay อะ no maybe
ไหนลองพูด alright ดิลองพูด
not sure
อะไรอะไร
alright ดิ alright เอาแบบเท่ๆ alright ไอ้เหี้ยได้เลย
อันนี้ผมเรียนมาจากเออผมเคยอยู่ประเทศประเทศอังกฤษเวลาแบบสำเนียง British accent รัว รัว รัว
ช่วยด้วย
รัวไหม
บอกแล้ว มันขายครับ
รัวไหม
ดีแล้วที่เราคุยกับนางเขาไม่คนอื่นมาคุย
ไหนพูดสิมามีมามี
เอาอย่างนี้มามี
มามีมามี
ไม่ถนัดเลย
มามีมามี
มามีมามี
เอาแบบหลายเวอร์ชันก็ได้เอาแบบอยากได้เวอร์ชันไหน
มามีมามี
โอ้
ฉันว่านะ
ทำอะไรวะ
อย่างเงี้ยแหละเป็นเธอ
ไม่รู้
<laughs> พี่กำลังหลอกล่อให้เขาแสดงความแปลกออกมา เธอมันเก็บไม่ได้เก็บยังไง
เคยรู้เปล่า
ได้โปรดเธอสวรรค์เฮ้ยฉันอยาก
ไม่ใช่อันนี้นี่นี่ดู
เธอดูเธอชอบดูไอ้นี่ใช่ไหมอ่าเทพเจ้าทออะไรพวกนี้ใช่ไหม
มาดู
ชอบดูใช่ไหม
ก็ดูนะดู
เออมาเวลอย่างเงี้ยชอบดูใช่ไหม ว่าแล้วมัน character มันพุ่งออกมา yes sir เธอหล่อแต่เธอยังไม่
อาจจะนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เขาเขาต้องให้คู่มือเธอมาไหม
ไม่น่าให้
คู่มือคู่คู่มือเก็บอยู่ในลิ้นชักแล้ว กุญแจไม่รู้อยู่ที่ไหน ทิ้งไปนานแล้ว
ดูดินี่คือคนละขั้วมากอันนี้เขาหวัดดีอันนี้
เฮงมาก
ดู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 เป็นซนซนกับเขาเลยนะ
ไลฟ์เหรอ นี่หนูมาถ่ายเขา
จริงหรือเปล่าในรูปมีแต่นี้มีแต่โดมมีแต่โค้ก
ไปนี่อยู่เซอร์ไพรส์ไง
อืม
ดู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 ดื้อดูดื้อดู
มันดื้อมันดื้อมาก ดื้อมาก เอาไปสองนาที
งั้นขอท่าน่ารักน่ารักหน่อย
ทำมาเนี่ย <laughs> น่ารักน่ารักโอ้ย
เมื่อกี้ที่ เราพูดผิดหรือว่าเขาฟังผิด เราพูดผิดเหรอ โอเคนะ
บางอย่าง บางอยากให้ทำอะไรอย่างนี้
อ้าว
แต่มีเวอร์ชันน่ารักน่ารักไหม
Facebook
อ่า
เออ
อืม
ไงเป็นไงเป็นไง
สอนได้ไหมคะสอนเขาทำท่าน่ารักน่ารักได้ไหม
หันไปดูเขานั่น
ต้องอย่างนี้
ทำจริตหันไปดูเขา
ไม่เธอเธอต้องสอน
เอ อ
น่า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 
เออ
อืม
อันเดียวแหละเลิศ
อันนี้แหละ อันนี้แหละที่
นี่แหละ
คือเขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นคุณนายเขาเขาหมายถึงคุณนาย
ต้องการ
มา <laughs> มีคนสวยหรือเปล่า
มันเคปานี หมายถึงคุณนายไม่ใช่
อ่อนมาก อ่อนมาก
ตอนแรกบอกว่าเป็นอะไรนะพี่สาวคนสวยไม่ให้เป็น ให้เป็นคุณนายอยู่ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ที่นี่เป็นคุณนายได้ไหม นิยายใหม่ คุณนายกับ
คุณนายสวยๆเยอะแยะ
อืม
นี่แบบดูซีรีส์อ่ะ
ไม่ใช่พี่สาวคนสวยเหรอคะ
ไม่ใช่คุณนาย คุณนายคนสวยอ่ะรอบหน้าหนูต้องตีโป่งมาปะ รอบหน้าเดี๋ยวตีโป่งมาก็ได้
เอ็นดู
พี่ก็คือไม่ติดหรอก
อย่างนี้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 
ใครแพ้โดนอะไรอ่ะ
โอเค
ชื่อชาโก้
เขามีเล่นเกมอะไรกัน
น้องโอมน้องโอมใช่น้องโอม
ชื่อติดเรียกโอมชื่อโดมเนาะ
รายการ เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกผิดอ่ะลงโทษมาหมีเลย
เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกโอมอ่ะ
น้อง
เขาเรียกว่าโดมใช่ไหม
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
อ๋อไม่ได้แล้ว
นี่ข้างหลังนี่นี่เคสอันนี้ ผมเห็นเลยเนี่ยหลายคนเนี่ย เคสโทรศัพท์นี้
มีคนเดียว
เนี่ยไม่มีรูปผมแล้ว
อืม
รอรอก่อนสิคะเธอต้องปริ้นก่อนเนาะ
ไหนเราพูดสิ
ไปไป
เธอขา
ครับเธอขา
เออ เออไปบ๊ายบายครับ
เออไป ไปไปไปพี่เขาเรียกแล้ว <laughs> ดู
ไปไป โทษที
ไปไป
บ๊ายบาย
พี่พี่ลากไปพี่เออนั่นแหละเก่งมากพี่ไปเออ
ใช่ปะ
คลิปไหน
มันจะมีคลิปหรือ
แฟดนะแฟดนะ
หนูอะไปเห็นจากไหนก่อนแล้วบอก
แรง
ไม่ไม่
หรือไม่ใช่เด็กพี่
อ่ะ
แบบนะ
ไม่เขาเห็นที่สนุกฟองไง
เด็กพี่ก็ไม่
มันแรงนะ
เยอะ
เออ
เอาหรอถ้าหลายคนไม่รู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมา
เออไม่
<laughs>
ให้ไป
แรงอยู่
แรงแสงเป็นนี้วะ
แสงมันเหลืองได้ไงแสงเหลืองดีมแอนิมอล
แกได้ร้านเรา
ได้
น่ารักน่าเอ็นดูของมัมมี่
มามี
หนูมาถูกทางแล้วลูก
นี้เหรอ
ใช่
แบบนี้แบบนี้
รีบเดินหนีแล้ว
ไปไป bye bye ค่ะ
bye bye ค่ะ
เจอกันค่ะ
bye bye ค่ะ
มีคนมาดื้อดื้อมีคนดื้อคนหนึ่ง
โอ้คนสวยขารู้หรือยังตอนเนี้ยกลายเป็นคนสวยไปแล้วเธอ ใช่ พี่ดูไม่ผิดหรอกลูก
ครับเจอกันเจอกัน
bye bye เจอกันครั้งหน้านะคะ bye bye ค่ะ
คือที่ตัวเนี้ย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 พี่ไป
นี่สนุกเอาเอาไปเก็บด้วย
เอาไปเอาไปเอาไป
เจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันพี่ เอาไปเอาไปเก็บพี่เอาไปเก็บพี่ตัวเนี้ย
เอาไปเลยพี่
เอาไปเอาไป
เอาไปเลยพี่ตอนตอนไปยังอีกไปไปไปเลยพี่มันไม่ยอมไหมล่ะมันไม่ยอม
ไป ดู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 เขาต้อนแล้วมันไปสุดนุ่นอ่ะ